คิมว่าพาโนรามาน่าจะหมายถึงคือไม่รู้นะคะ แต่ว่าอาจจะหมายถึงอะไรที่ยิ่งใหญ่ใหญ่กว่าเดิมค่ะ แล้วก็มองเห็นอะไรเยอะกว่าเดิม อาจจะความสนุกมากกว่าเดิม ความบันเทิงมากกว่าเดิมค่ะ ก็ก็ไม่รู้ค่ะ ลองลองเดาๆเองค่ะ
มาริโอ มาเลอร์และพลอยเชอร์มานครับ พี่หน่องอรุโนชานะครับในฐานะผู้จัดนะครับบอร์ดคาสไทยเทเลวิชัน
ค่ะ
เดินมาด้วยด้วยกันเลยนะครับ
สวยมากนะคะมาริโอก็หล่อมากค่ะสำหรับละครเรื่องนี้นะคะนอกจากคู่พระนางนะคะพี่พลอยเชอร์มานกับมาริโอมาเลอร์แล้วเนี่ยนะคะยังมีอีกหนึ่งคู่ค่ะขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับคุณเดี่ยวสุริยนต์และเอสเธอร์
เดียวสุริยนต์และอีกไหมมีและอีกเปล่า
ขอเสียงดังๆให้กับพี่ชายชาตยดมและพี่อันพิชยา
เดินตามกันมาเลยนะฮะเดินตามกันมาเลยมาริโอกับพลอยเป็นไงครับเรื่องนี้
เรื่องนี้ก็สนุกดีนะคะ ก็เป็นแนวแบบ romantic comedy อะไรเงี้ยหลังจากที่แบบก็ได้รับบทบาทหนักๆมาเยอะแล้ว ตอนนี้ก็เป็นแบบใสๆน่ารักน่ารักบ้างอะไรเงี้ยค่ะ สนุกตื่นเต้น
ตอนแรกก็โกรธๆกันอยู่ใช่ไหมฮะตอนหลังๆตอนแรกก็โกรธๆก่อนอาจจะไม่เข้ากันใช่ไหมฮะตอนหลัง
ตอนหลังก็คือเริ่มตัวตัว next ก็เริ่มชอบมาดามอะไรเงี้ยค่อยๆค่อยๆซึมซับไปเรื่อยเพราะอยู่บ้านเขาอะไรเงี้ยฮะ
พี่อั๋นคะวันนี้ควงคู่มากับเจเมี่ยงเนี่ยมีอะไร หรือเปล่าคะ
เอ่อต้องบอกก่อนนะครับในเรื่องเราไม่ได้คู่กันนะครับ อันนี้เฉพาะกิจครับเฉพาะกิจเดี๋ยวจะเข้าใจผิดนะครับครับ
นะคะละครยังไม่จบก็ยังไม่แน่นะคะ
เออลืมคิดประเด็นนี้ไปครับไม่แน่เดี๋ยวรอดูในละครดีกว่าครับ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขออนุญาตให้เจเมี่ยงเนี่ยนะคะเป็นตัวแทนจากละครเรื่องมาดามดันฝากละครกับแฟนๆทั้งสามด้วยค่ะ
เจเมียงฝากดังๆเลยนะ
อะไรคะ
ฝากฝากดังๆเลยดังๆ
ฝากด้วยแล้วกันนะคะสำหรับละครเรื่องมาดามดันนะคะอยากให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขกันมากๆนะคะและอยากให้สัมผัสกับวงการของเรานั่นเองนะคะเพราะว่าภายในของเราเนี่ยสนุกสนานกันแน่นอนเลยทีเดียวและก็อย่าลืมนะคะเวลาเจอใครที่ไหนก็ตามในวงการเนี่ยนะคะเราต้องเจิดเราต้องเชิดเอาไว้ก่อนนะคะเพราะว่าถ้าอย่างเจเมี่ยงเนี่ยนะคะถ้าเจอปั๊บถ้าไม่เลิศเนี่ยเจเชิดใส่เลยนะคะเข้าใจนะคะ
และนี่คือ คณะนักแสดงนะครับและผู้จัดมาดามดันครับขอเสียงปรบมืออีกทีนะครับ เชิญเลยครับเชิญเดินต่อเลยครับทุกท่านครับ
ขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวเชิญเดินต่อได้เลยนะคะโอ้ยน่ารักสนุกสนานมากๆเลยทีเดียว
เชิญเลยครับทั้งสามท่าน นี่เป็นสาวสวยกันคนละแบบนะครับสวยกันคนละแบบจริงๆนะครับวันนี้ในชุด ขาวหนึ่ง ดำประกายเพชรหนึ่ง และ ดำคลับหนึ่ง
เป็นนักแสดงจากละครเรื่องเวียงร้อยดาวค่ะแต่ว่าวันนี้เนี่ยได้มาพบปะแฟนๆเยอะแยะมากมายถามความรู้สึกดีกว่าพี่โดนัทก่อนเลย
เวียงร้อยดาว
คือเริ่มรู้สึกว่าตัวเองอายุมากขึ้นเรื่อยๆก็เลยต้องพยายามแอ๊บเด็กนี่
จันทานี่เรื่องนี้เป็นยังไงบ้างความภาคภูมิใจของหนู
ภูมิใจเพราะว่าถ่ายละครหนักมากค่ะ แล้วก็เป็นซีนดราม่าเยอะมาก พอมาถึงวันนี้ได้ยินเสียงแฟนคลับกรี๊ดๆแล้วก็แบบดีใจค่ะหายเหนื่อย สวัสดีแฟนๆช่องสามทุกคนนะคะ
นู่นแต้วคลับเห็นไหมไกลๆนู่นนะแต้วคลับนะ
สวัสดีค่ะ แฟนๆช่องสามทุกคน
เรื่องเวียงร้อยดาวค่ะ
เชิญครับทั้งสามท่านครับ
ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับนักแสดงจากละครเรื่องกลรักสตรอเบอรี่ค่ะ
นำหน้าไปด้วยเคนธีรเดช ชมพู่อารยา
ถ่ายรูปถ่ายรูปด้านนี้ก่อนนะคะ พี่เคนคะเดี๋ยวถ่ายรูปด้านนี้ก่อนนะคะ
สุดจริงๆนะฮะโอ้โหกวนนี้
เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะพูดคุยกันดีกว่านะคะเริ่มจากที่พี่เคนก่อนเลยวันนี้เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศโดยรวม
โอ้โหวันนี้ต้องบอกว่า ตั้งแต่ผมเคยมางานช่องสามครั้งนี้ถือว่าใหญ่ที่สุดนะนี่ตื่นเต้นเลยนะเนี่ยปกติมางานจะจินวันนี้ตื่นเต้นมากครับ
พี่ชมพู่บ้างวันนี้แฟนคลับมาเยอะมากค่ะแล้วพี่ชมพู่สวยมากเลยนะคะหันไปทักทายนิดนึง
ก็ สวัสดีทั้งคลับชมแล้วก็คลับทุกๆคนนะคะขอบคุณทุกคนมากที่วันนี้มาให้กำลังใจแน่นมากขอบคุณค่ะ
สวยมากนะฮะสวยมาก
นางบัวค่ะ
วันนี้เมื่อกี้เห็นมีเค้กหนึ่งกล่องนะให้เคนด้วยวันนี้เห็นบอกว่าเป็นวันเกิดของ
ค่ะ วันเกิดลูกชายค่ะน้องคุณค่ะ
ลูกชายนะครับน้องคุณ Happy Birthday กี่ขวบฮะ
ห้าขวบค่ะ
ห้าขวบนะฮะ ร้องเพลง Birthday ให้ลูกชายหน่อยเอ้า
ว้ายจริงเหรอ
Happy Birthday
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
โอ้โห นี่เป็นวันที่ประทับใจนะโดยเฉพาะเรื่องของลูกชายซึ่งก็เกิดวันนี้พอดีเหมือนกันนะครับ
สามี
สามีเกรทวรินทร์อเล็กซ์เลนโด โอ้โห นี่ก็ตัดสินใจควงกันมาเลยเหรอครับเนี่ย
คืออันนี้เรียกว่าเพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อค่ะพี่จอคะ
เขาคิดดีและก็มาด้วย
ตาม
จ๊ะจ๋าพิมพ์รดาใช่ไหมครับ
ตามมาด้วยสาวสวยใช่ค่ะจ้าจ๋าพิมพ์
โอเค
น้องพรีมลนิดา มินนัทวราค่ะ
และคุณไอซ์อภิสดา
โอ้ยวันนี้น้องพรีมสวยมากนะคะ
คุณชายธราธรกับหม่อมหลวงเอ่อ
น้องมะปรางน้องมะปราง
เอาน้องมะปรางเหรออ้าวหน้ามะปรางมะปราง
มาแล้วนะคะ
ค่ะก็ตื่นเต้นมากๆนะคะ แล้วก็เป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากเลยทีเดียว
เกรซคะวันนี้นางเอกของคุณสวยไหมคะ
สวยมากครับ มิ้นบ้างมาแบบนี้
ค่ะ
รับบท
บทเป็นลุงลายค่ะ ก็ในเรื่องก็จะฉากกับพี่ไอซ์บ่อยมากค่ะ
ต่างคนต่างฉะว่างั้นอเล็กซ์มาขึมๆคุณคือใครในละครเรื่องสามี
เอ่อเล่นเป็นรามครับ น้องชายพี่เกตครับ ครับผมใช่ครับ
จ้าจ๋า
พี่จ้าจ๋าบ้าง
ค่ะ ก็อยากฝากละครเรื่องสามีด้วยนะคะ ก็เป็นละครดีๆอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะบอกว่าคุ้มค่าจริงๆ กับทุกๆตัวละครกับทุกๆเรื่องราวที่ที่ได้นำเสนอมาค่ะ ฝากด้วยค่ะทางช่องสามค่ะ
พาโนดราม่าก็น่าจะหมายถึงเอ่อดราม่าที่เก็บรายละเอียดได้หมดที่ควบคุมได้ทุกอย่าง คือมีคุณภาพและมีอะไรน่าสนใจเยอะๆเอ่อ แอบแอบอยู่ข้างในครับ